ระบบความจำมีปัญหาเหรอ ตอนเด็กๆอ่ะไม่ได้กินปลาหรือไง โตมาถึงจำอะไรไม่ได้เนี่ย
เก่งจริงๆเลยนะ พูดจาทำร้ายจิตใจเมียเนี่ย
ถ้าไม่ได้ยินกับหูแม่ไม่เชื่อหรอกนะ ปกติการเป็นแบบนี้หรือเปล่า
ปกติเขาเป็นแบบนี้แค่กับหนูค่ะแม่ ไม่เคยพูดแบบนี้ข้างนอก ไม่พอใจอะไรก็มาลงที่บ้าน
สวัสดีจ้ะทุกคน
สวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอเคอยู่กันครบทีมเลย สรุปรายงานยอดขายประจำเดือนข้อมูลผิด ใครเป็นคนทำ
หนูเองค่ะหัวหน้า
ขอโทษอีกทีนะคะหัวหน้า ต่อไปทีมของเราจะช่วยรีเช็คให้ดีกว่านี้
ใช่ครับ ต่อไปนี้จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับ
แหมช่วยกันออกรับดีจริงๆ ถ้ายังไงคราวหน้าก็ดูให้ดีแล้วกัน ไม่งั้นต่อไปจะไม่ได้โบนัสนะจ๊ะ โอเคจ้ะยังไงก็ทำงานได้แล้ว อ่ะนิวเยียร์พี่ขอวันศุกร์นี้นะ
ได้ค่ะ บางนากันฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเรารีบแก้งานแล้วก็รีบส่งให้หัวหน้าใหม่นะ
นี่เนี่ยสับเผ่าดีนะทุบสักทีดีไหม อย่าทำฉันสิ ตัวหล่อนใหญ่กว่าฉันอีกนะ
อ้าวกันกลับมาแล้วเหรอลูก
สวัสดีครับแม่
แม่เอาผลไม้มาฝากด้วยนะ
ขอบคุณนะครับแม่ แต่ไม่เห็นต้องลำบากเลยครับ แม่จะอยู่ค้างกับพวกเราสักคืนไหมครับ
ไม่เป็นไรจ้ะพรุ่งนี้แม่มีงานแต่เช้า
งั้นแม่อยู่กินข้าวกับหนูก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรลูก งานที่สวนเยอะมากเลย แม่ต้องกลับไปดูแล ไว้แม่แวะมาใหม่นะ
ก็ได้ค่ะ
รู้ว่าไม่ชอบกินก็เอามาฝากอยู่ได้ จะเอามาให้เน่าทำไมก็ไม่รู้
เดี๋ยวหนูก็ไปแบ่งข้างบ้านก็ได้ อืม นี่ที่ฝากซื้อ
อะไรเนี่ย มันไม่ใช่กลิ่นที่บอกนี่ ระบบความจำมีปัญหาเหรอ ตอนเด็กๆอ่ะไม่ได้กินปลาหรือไง โตมาถึงจำอะไรไม่ได้เนี่ย
บอกกันดีๆก็ได้ ชอบว่าแรงๆตลอดเลย
ขนาดพูดแรงๆยังจำไม่ได้เลย ถ้าจำไม่ได้ก็จดสิ จะได้ไม่ต้องซื้อมาผิดๆ เปลืองเงินเปลืองทอง
เก่งจริงๆเลยนะ พูดจาทำร้ายจิตใจเมียเนี่ย
ฮัลโหล my friends วันนี้ฉันเอาแซนด์วิชมาเสนอ นี่อ่ะลองชิม อ่ะนี่ของกัน คือฉันจะทำแซนด์วิชขาย ถ้ารสชาติเป็นยังไงอ่ะบอกฉันหน่อยนะ ฉันจะได้ปรับปรุง
อืมได้ดิ
อืม อร่อยอยู่นะ แต่จริงๆอ่ะเธอต้องใส่ไส้เยอะกว่านี้ จะได้ดูน่ากินกว่านี้
อืม อร่อยนะ รสชาติดีมาก
ขอบคุณพวกเธอมากนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันปรับแล้วเอามาให้ชิมอีก โอ๊ยแล้วเมื่อไหร่ฉันจะผอมเนี่ย อุ้ยการฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะอุ้ยการฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเล็กๆน้อยๆน่ะ มา
เธอนี่มันซุ่มซ่ามจริงๆเลยนะ อืมฉันขอโทษจริงๆนะฉันไม่ได้ตั้งใจ
อืมบอกแล้วไงว่าไม่เป็นไรหรอก เสื้อเลอะหมดซุ่มซ่ามน่ารำคาญว่ะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ย
อะไรอาการเกิดอะไรขึ้น
ก็ไอ้เพื่อนที่ทำงานนะสิทำน้ำหกใส่เสื้อ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเสื้อนุกซักให้นะ
เออแล้วเรื่องของขวัญน่ะเธอช่วยเลือกให้ฉันหน่อยนะ
อืมแล้วเจ้านายกันเป็นคนยังไงอะเราคิดไว้หรือยังว่าจะซื้ออะไรให้เขา
ถ้ารู้เลยจะถามไหมเอาเป็นว่าเขาเป็นผู้หญิงแก่ทำงานเก่งแต่งตัวดีแต่ยังไม่มีผัว
อืม เอาไว้เดี๋ยวดูให้แล้วกันนะ
มากันครบแล้วเนาะเดี๋ยวฉันจะทำทีไปเรียกหัวหน้ามาตรวจงาน แล้วก็จัดเลยนะ โอเคไหม
โอเค
กันแกซื้ออะไรมาให้หัวหน้า
ความลับ
ทางนี้เลยค่ะหัวหน้า
ไหนดูซิเกิดอะไรขึ้น
สุขสันต์วันเกิดค่ะหัวหน้า เย้ Happy Birthday นะคะ หัวหน้าคนเก่งของพวกเรา
สุขสันต์วันเกิดนะครับหัวหน้าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
นี่ค่ะหัวหน้า
โอ้โหนี่แกล้งเซอร์ไพรส์กันเหรอเนี่ยหลายกันนักนะ อืมเปิดเลยดีไหมนะ
เปิดเลยค่ะ เปิดเลย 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 เปิดเลย
แกะอะไรก่อนดีนะ อ่ะงั้นเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน ชิ้นนี้ของใครอ่ะดูใจนะเนี่ย
ของบางนาค่ะ
เทสดีนะเราเนี่ยรู้ใจจริงๆเลย
นี่เธอซื้อของขวัญอะไรมาให้ฉันเนี่ยโคตรเชยไม่น่าไว้ใจเลยว่ะ และรู้ไหมว่าบางนามันได้หน้าไปแล้ว ยิ้มหน้าบานบานเหมือนถาดที่ใส่ส้มตำอ่ะ เออแค่นี้แหละทีหลังก็เลือกให้มันดีๆล่ะ
นี่คูปองบอสเขาเปิดร้านอาหารใหม่แล้วเขาก็ฝากคูปองส่วนลดมาให้อ่ะไว้เราว่างก็ไปกันนะ
อ่ะ
บางนากลับบ้านกันไป
เอ้ากลับบ้านกันหมดแล้วเหรอวะ
หนูขอโทษนะเรื่องของขวัญอะ
ขายขี้หน้าเขาหมดเจ้านายคงมองว่าฉันเป็นคนไม่มีรสนิยมทั้งที่จริงเป็นเธอต่างหากที่ซื้อของมาแบบนั้นอะ ลำพังซื้อของเข้าบ้านทำงานบ้านยังไม่รู้เรื่องเลย ไม่แปลกใจเลยถึงทำงานบ้านงกๆก็เป็นได้อยู่แค่เนี้ย
ถามจริงนะเคยทำนิสัยแบบนี้ใส่คนข้างนอกหรือเปล่า ทำไมก็ดีแล้วเพราะมันแย่มาก
ปากดีจริงๆนะรีบหนีไปไหนอะมาคุยกันก่อนดิ
อ๋อลืมบอกไปเดี๋ยวแม่ฉันจะมานะอย่าลืมคีปลุกลูกเขยที่แสนดีไว้ด้วยล่ะ
แหมไม่ต้องมากันแน่กันแหนหรอกทำตัวให้โดนด่าเองนี่หว่า
อ้าวกันกลับมาแล้วเหรอลูก
ครับแม่ ซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยครับ
ซื้อของมาทำกับข้าวไงลูกแล้วนุกล่ะไปไหน
มาแล้วเหรอคะแม่เข้าครัวกันค่ะ
อร่อยไหมกัน
อร่อยครับแม่ ผมกินจนท้องตึงหมดเลย โอ้ฝืนกินแทบตาย นี่บ้านนี่ทำกับข้าวไม่อร่อยทั้งบ้านเลยวะเนี่ย เค็มก็เค็ม เปรี้ยวก็เปรี้ยว เนื้อก็เหนียว แล้วกระเพาะจะย่อยได้ไง
โทษทีจ้ะแม่ลืมยาของพ่อแกไว้ในครัวนุกมาช่วยแม่หาหน่อยสิ
ค่ะแม่
เออ ว่าไงนะบางนา อืมเดี๋ยวฉันรีบดูให้ โอเค
ถ้าไม่ได้ยินกับหูแม่ไม่เชื่อหรอกนะปกติการเป็นแบบนี้หรือเปล่า
หนูก็ไม่รู้จะตอบยังไง แต่หนูก็ไม่อยากโกหกแม่ด้วยสิคะ ปกติเขาเป็นแบบนี้แค่กับหนูค่ะแม่ ไม่เคยพูดแบบนี้ข้างนอก ไม่พอใจอะไรก็มาลงที่บ้าน
คนอะไรหน้าอย่างหลังอย่างบั่นทอนสุขภาพจิต
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ หนูชินแล้ว
ร้านอะไรเนี่ย ลูกค้าไม่เห็นจะมีสักโต๊ะ
รับอะไรดีครับลูกค้า นี่เมนูครับ
เอ้า นั่นกันนี่เมีย เดี๋ยวก่อน
นุกฝากสั่งไว้นะ
เอา กะเพราหมูสับค่ะ ไม่ใส่กระเทียมนะ แล้วก็เอาสเต็กแซลมอนค่ะ นี่คูปองค่ะ
ครับ ขออนุญาตเก็บเมนูนะครับ
ค่ะ
อื้อหือ อะไรเนี่ยกลิ่นกระเทียมฉุนเลย แค่สั่งอาหารแค่นี้ยังทำไม่ได้ แล้วจะไปทำมาหากินอะไร
นุกบอกแล้วนะว่าไม่ใส่ อาจจะทำผิดมั้ง เดี๋ยวสั่งให้ใหม่นะ
ไม่ต้องละ เธอกินอันนี้ไปก็แล้วกัน
อ้าวมากันแล้วเหรอ
หืม รสชาติแบบนี้มาเปิดร้านได้ไงเนี่ย ทีหลังเก็บเงินไปขอพรให้ชาติหน้าเกิดมาทำอาหารให้อร่อยกว่านี้ไหม ว่าแล้วทำไมร้านไม่มีลูกค้า เงียบอย่างกับป่าช้าเชียว
กันพูดเกินไปหรือเปล่า นุกกินดูแล้วก็ไม่ได้รสชาติแย่ขนาดนั้นนะ อาจจะแค่ไม่ถูกปากอะ
เออ กินแล้วเสียความรู้สึกเสียเวลา เดี๋ยวฉันจะกลับไปรีวิวด้วยว่าร้านเนี้ยรสชาติกินไม่ได้ไม่ต้องมากิน
อาหารไม่อร่อยแล้วกัน ไอ้รีบมาเก็บจานสิวันนี้คงต้องรีบปิดร้านไปขอพรพระ
เออ สวัสดีครับหัวหน้ามาทานร้านนี้เหมือนกันเหรอครับ บางนากับนิวเยียร์ก็มาด้วยเหรอ
ใช่จ้ะ ฉันกับบางนามาอุดหนุนร้านใหม่ของหัวหน้า
การนี้ไม่เหมือนตอนที่อยู่ออฟฟิศเลยเนาะต่อหน้าก็เรียบร้อยลับหลังปากแซบเหมือนกันเนาะ เรื่องแซนด์วิชของนิวเยียร์ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อ เห็นบอกอร่อยกินคำโตสุดท้ายก็ทิ้งในถังขยะ
ก็พอกันแหละบางนา ครั้งก่อนฉันก็ยังเห็นโทรด่าเมียเปล่าๆเรื่องของขวัญวันเกิดของหัวหน้า ฉันน่ะสงสารเมียแกจริงๆที่ได้ผัวแบบนี้
เออ ก็นุกแหละครับเป็นคนอาสาซื้อของขวัญให้หัวหน้าส่วนเรื่องแซนด์วิชอ่ะเขาบอกว่าห้ามกินให้กินข้าวกล่องของเขาเท่านั้น
แก้ตัวมาได้ทุกเรื่องทำบ่อยสินะแล้วเมื่อกี้ที่ด่าร้านฉันน่ะจะว่ายังไง
เออคือนุก
โอ้โห ว่าอะไรฉันไม่ได้แล้วนะนี่เอาตัวรอดโดยการใส่ร้ายฉันเหรอ เลิกสร้างภาพโกหกสักทีเถอะฉันเบื่อที่เธอคอยทำดีกับคนอื่นแล้วก็มาพานใส่ฉันพอตัวเองโป๊ะแตกยังไม่กล้ายอมรับผิดอีก
ไปคุยกันที่บ้าน
ปล่อยบ้านอะไรฉันไม่กลับไปให้เธอด่าแล้วก็ดูถูกหรอกนะฉันทนมามากพอแล้ว
เออทุกคนครับมันไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับ
จะแก้ตัวก็คงไม่ทันแล้วมั้งถ้าไม่ได้ยินกับหูเห็นกับตาก็คงจะไม่เชื่อคนที่สุภาพเรียบร้อยต่อหน้าแต่ลับหลังนะปากจัดด่าไม่เลือก
ขอโทษทุกคนด้วยนะคะแต่หลังจากนี้ฉันกับเขาไม่เกี่ยวข้องกันอีก
นุก นุกมานี่ก่อน
แค่พูดคำว่าขอโทษ มันยากต่อการโบยความผิดไปให้เมียเหรอ
เสียความรู้สึกเนาะ
ถ้ามื้อนี้ไม่อร่อยฉันขอโทษนะไม่คิดเงินแล้วกันฉันจะไปปรับปรุง
อย่าไปรับฟังคำพูดของคนแบบนี้เลยค่ะทำให้พวกหนูกินดีกว่ารับรองไม่เสียใจ ไปเลยค่ะหัวหน้า